สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ ผู้ที่เกิดราศีต่างๆนะคะ เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาถึง สิบสี่ มกรา เราจะมาดูกันนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในในช่วงปีใหม่ไทยนี้ มูอย่างไรให้ชีวิตเฮงชีวิตปังนะคะ ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ มาดามจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนเปิดดวงนะคะ ว่า ช่วงนี้ของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู จะเป็นอย่างไรแล้วจะใช้บัตรกรรมการในการ มูนะคะ บัตรกรรมการจะบอกว่าคุณควรมูแบบไหนมูอย่างไร มาดามเชื่อถือเรื่องบัตรกรรมการมากบัตรกรรมการจะบอกเลยว่าในชีวิตช่วงนี้ของคุณกำลังเจอปัญหาเรื่องใดอยู่ แล้วเขาก็จะบอกให้คุณไปมูแบบนั้น แล้วเราก็จะมาใช้วิธีการอ่านโดมิโนเพื่อเสริมการพยากรณ์เพื่อขยายความว่ากำลังมีอะไรเกิดขึ้นอยู่นะคะอ่ะก่อนอื่นมาดามขออนุญาตชาวราศีธนูทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ ชิ้นแรกได้เก้าสามเออแปดสาม ชิ้นที่สองได้ สี่หก ชิ้นที่สามได้ศูนย์หนึ่ง ค่ะสำหรับชาวราศีธนูและลัคนาธนู เดี๋ยวเราค่อยมาขยายความ เรามาดูว่าบัตรกรรมการเตือนเรื่องไหน เราก็จะมาให้โดมิโนขยายความต่อว่าควรปฏิบัติตนอย่างไรหรือมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ใบแรก ได้ใบที่สามสิบห้า ใบที่สองได้ใบที่เจ็ดสิบห้า ใบที่สามได้ใบที่ หกสิบแปดอืม ชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะ <coughs> ชาวราศีธนูและลัคนาธนูนะคะ ได้ใบแรกเนี่ยสามห้า สามห้าในที่นี้เขาบอกว่าให้ใส่เสื้อสีขาว หรือสีเหลืองในวันพุธ ทีนี้วันพุธเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า ของ เมษายน ยังเป็น อธิบดีอยู่แต่หลังวันที่สิบเอ่อแต่ตั้งแต่วันที่สิบห้า กาลโยคเริ่มตอนไหนเริ่มเวลาใด มันก็จะเริ่มเปลี่ยนมาดามยังไม่ได้ดูว่ากาลโยคเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเวลาไหนมันก็จะเปลี่ยนละวันพุธก็จะไม่เป็นอธิบดีแล้วแต่วันพุธก็จะไม่ไม่ ไม่ดีไม่เสียเป็นวันกลางๆธรรมดานะคะ เขาบอกว่าให้ใส่ใส่เสื้อสีขาวหรือสีเหลืองในวันพุธช่วงเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที ในที่นี้เขาบอกว่าใส่สีขาวหรือสีเหลืองมันเป็นกำลังของดาวจันทร์นะคะเสริมเรื่องอะไรเสริมเรื่องเสน่ห์เสริมใส่วันพุธเสริมเรื่องอะไรเสริมเรื่องคำพูดคำจา จะได้ทำให้คุณน่ะพูดจามีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ <coughs> โดยเฉพาะใส่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาแปดนาทีถึง แปดนาฬิกาสิบนาทีจะเฮงจะปังหรือถ้าเกิดลืมไปมาใส่ในช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบสามนาทีถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที จะทำให้ดวงเฮงดวงปังในช่วงนั้นได้เสริมคำพูดคำจาให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนให้มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ สามห้าบอกถึงว่า เราอาจจะมีปัญหากับเพศเดียวกันได้ และแต่เราจะได้รับการช่วยเหลือจากเพศตรงกันข้ามได้นะคะ ในที่นี้เขาบอกว่า ไพ่ใบต่อมาให้ตั้งหน้าจอเป็นรูปพระปางนาคปก หรือเป็นรูปพญานาคในวันเสาร์นะคะวันเสาร์ก็พระปางนาคปกอยู่แล้ว เอ่อ เริ่มเปลี่ยน หน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณเป็นเป็นพระปางนาคปกหรือ <coughs> ขออภัยค่ะ หรือเป็นพญานาค ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีแต่ถ้าจะให้เฮงให้ปัง ให้เปลี่ยนในช่วง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีหรือ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ในที่นี้ได้ไพ่ใบที่เจ็ดสิบห้า โทษทุกภัยทายเสา วันเสาร์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนเนี่ย ยังเป็น ธงชัยอยู่แต่ถ้าวันเสาร์ กาลโยคเปลี่ยนเปลี่ยนเวลาวันเสาร์ในช่วงเวลาไหนก็ตามในวันที่สิบห้าเมษายนตั้งแต่สิบห้าเมษายนหกเจ็ดถึงสิบห้าเมษายนหกแปดวันเสาร์ จะเปลี่ยนเป็นโลกาวินาศ เพราะฉะนั้น ควรเปลี่ยนหน้าจอเป็นพระปางนาคปก ถ้าเสาแรกเสาครึ่งเดือนแรก เป็นช่วงที่ทำอะไรก็ประสบชัยชนะ พระปางนาคปกก็จะช่วยคุ้มภัย หรือพญานาคก็จะช่วยคุ้มภัย ใครที่นับถือพญานาคยิ่งจะเยอะเริ่มยิ่งจะเสริมให้คุณคุ้มภัยให้คุณได้มากยิ่งขึ้น แต่หลังหลังวันที่ หลังกาลโยคเปลี่ยนนะคะ มันจะวันที่สิบห้าเหมือนกัน แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวกัน กาลโยคเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย พระปางนาคปกจะช่วยคุ้มภัยให้คุณ เพราะว่ามันเป็นโลกาวินาศ <coughs> โทษทุกภัยทายเสา มันจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องปัญหาต่างๆ กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะมีปัญหาต่างๆ เกี่ยวขึ้น เกี่ยว เกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะปัญหาเก่าๆ เรื่องราวเก่าๆ ที่มันเหมือนน่าจะจบ มันไม่ยอมจบ มันจะเกิดขึ้นในช่วงหลังวันที่หลังกาลโยคเปลี่ยน แต่ช่วงต้นครึ่งเดือนแรกเนี่ยของของเมษายังไม่มีปัญหานะ จะมีปัญหาหลังกาลโยคเปลี่ยน อยู่ดีๆ มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นแบบเราไม่ตั้งหลัก แต่ถ้าเรา รู้ทันเหตุการณ์ซะก่อน เราเปลี่ยน เอาพญานาคขึ้นคุ้มครองเรา แล้วก็หมั่นสวดมนต์บทพญานาคด้วยนะคะ ใคร search ดูใน Google ได้มีบทพญานาค สวดสวดบทพญานาคทุกๆวันเสาร์ให้ท่าน หรือสวดทุกวันได้ยิ่งดี ท่านจะได้คุ้มครองเรา โทรศัพท์ ที่ตั้งหน้าจอโทรศัพท์ เพราะคนส่วนใหญ่ ร้อยทั้งร้อยใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสาร ดังนั้นเนี่ยในเนี้ยไพ่เจ็ดห้าขึ้นมาว่าคุณจะมีปัญหาเก่าๆเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องครูบาอาจารย์ มีปัญหาเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเรื่องการการสอนเกิดขึ้น จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะทำให้ อืมระมัดระวังการไปละเมิด ลิขสิทธิ์เกิดขึ้นด้วย ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะ <coughs> สำหรับบางท่านไม่ได้หมายถึงทุกท่าน ใบต่อมาเขาบอกว่าได้หกแปดนะคะหกแปดให้ใส่พระเครื่องปางสมาธิในวันเสาร์ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีอย่างที่มาดามบอกแล้ว ครึ่งเดือนแรกกาลโยกยังไม่เปลี่ยน หนึ่งถึงสิบห้า ยังเป็นธงชัยอยู่ แต่เมื่อกาลโยกเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวกันในวันที่ สิบห้า เมษายนจนกระทั่งไปถึง สิบห้า เมษายนปี หกแปด มันเป็นโลกาวินาศให้ใส่พระปางสมาธิพระพระเครื่องปางสมาธิในวันเสาร์ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเพื่อให้ตัวเราเนี่ยมีสติยับยั้งชั่งใจอย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิดง่ายอย่าอย่าใจเร็วหรืออย่าพูดอะไรแรงเกินไป มันจะทำให้ มีปัญหาเกิดขึ้น นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นเพศเดียวกัน ความรักความเมตตาที่เขาเคยมีต่อต่อเรามันจะหดหายไป มันจะเสื่อมลงไป โดยที่เราเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราก็ว่าเราพูดเหมือนเดิม แต่คำพูดเรารู้สึกไม่เข้าหูเขา เนื่องจากเกิดจากการที่เรามีโลกาวินาศเกิดขึ้น ดังนั้นใส่พระปางสมาธิ เขาจะเตือนท่านจะเตือนสติเรา ให้เราอยู่กับสมาธิ อยู่กับสติของเราให้มากขึ้น รับฟังเยอะๆ พูดน้อยๆ เวลาพูดจะได้เตือนสติตัวเราว่า พูดแบบนี้จะมีปัญหาไหม อ่ะ เรามาดูว่า โดมิโนขยายความว่าไง โดมิโนบอกว่า อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะ ขอนิดนึง หกแปด เตือนถึงเรื่อง ความรักการเงินด้วยนะ คุณโดยเฉพาะชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู จะมีปัญหาหลังวันที่ สิบห้า เมษาเกี่ยวกับเรื่องความรัก เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการเงิน ก็จะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือบางทีอาจจะมีทั้งสองอย่างเกิดขึ้นเลยก็ได้ อาจจะทั้งเรื่องความรัก อาจจะทั้งเรื่องการเงิน อาจจะมีปัญหาเรื่องความการเงินมาก่อน ความรักมันก็เลยจะต้องล่มสลายเกิดขึ้นได้ เพราะโลกาวินาศคุณอาจจะเสียเรื่องเงิน หรือคุณอาจจะเสียเรื่องความรักเกิดขึ้น หลังวัน หลังวันที่ หลังกาลโยคเปลี่ยน ต้องบอกแบบนี้ หลังกาลโยคเปลี่ยน มาดามขออภัยไม่ได้ดูให้ว่ากาลโยคเปลี่ยนช่วงเวลาใด ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งตอนที่ดูดวง สิบสอง ราศีให้ละกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าโดมิโนเตือนเรื่องอะไร แปดสาม แปดสาม บอกเลยว่า ใจนักเลงมากเหลือเกิน สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู บอกเลยนะคะว่าคำพูดคำจา ลดความ ลดอีโก้ ลดความใจร้อน ลดการรักพวกพ้องลงด้วยนะคะ พวกพ้องเพื่อนฝูง คนสนิท จะสร้างความเดือดร้อน จะนำพาความเดือดร้อนมาให้กับคุณ ความมีเสน่ห์ ความเจ้าชู้ จะนำพาความเดือดร้อนมาให้กับคุณ คำพูดคำจา เร็วเกินไป แรงเกินไป ก็จะนำพาความเดือดร้อนมาให้กับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูได้ด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะคนเพศเดียวกัน นะคะ ต้องระมัดระวังคนเพศเดียวกัน คนเพศเดียวกันที่เคยรัก เคยส่งเสริม เคยสนับสนุนคุณ อาจจะเปลี่ยนใจได้นะ ต้องบอกก่อนนะคะ ในช่วงหลังกาลโยคเปลี่ยน ใบต่อ เอ่อ ชิ้นต่อมาได้สี่หก สี่หก ในที่นี้เขาบอกว่าคุณอ่อนไหวง่าย คุณคล้อยตามง่าย คุณเชื่อคนง่าย คุณค่อนข้างหูเบาไปสักนิดหนึ่ง มันเลยจะทำให้คุณ อ่อนไหวกับใครล่ะ อ่อนไหวกับคนรัก คนรักอาจจะพูด อาจจะนำพาเรื่องเล็กๆน้อยๆ มาสร้างให้มันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วคุณเป็นไง คุณเป็นคนรักพวกพ้อง คุณก็จะเชื่อ คุณก็จะคล้อยตาม ความรักคนรักของคุณจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณได้ หรือถ้าไม่ใช่คนรัก ก็จะเป็นพวกพ้องบริวาร ลูกน้องนะคะ คนสนิทคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงที่สนิทของคุณ เป็นช่วงที่พูดอะไรปุ๊บคุณคอยตามคุณเชื่อทันที คุณคิดว่าสิ่งที่เขาพูดคือเรื่องจริง คือสิ่งที่ดีที่สุดเขาไม่หลอกลวงเราหรอกเขาสนิทกับเรา แต่อย่าลืมนะ ในช่วงนี้โดยเฉพาะคนเพศเดียวกันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคุณได้ คุณจะเป็นคนทำเรื่องเล็ก ให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ จากการที่เรียกว่าคอยตามโอนเอ็นไม่เป็นตัวของตัวเอง เชื่อเอ่อคอยตามคนอื่นมากเกินไป กว่าจะรู้สติอีกทีนึง มันก็กลายเป็นบานปลายไปแล้วนะคะ ไป <coughs> ชิ้นสุดท้ายเตือนว่า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ลดความมีอีโก้ในตัวของคุณลงบ้าง คุณมีอีโก้สูง คุณเชื่อมั่นตัวเองว่าคุณเคยทำอะไรประสบความสำเร็จกับทุกๆเรื่อง คุณพูดอะไร คนก็เชื่อถือคุณ แต่ในครั้งนี้ มันอาจจะไปทำให้คุณเนี่ยลดความเชื่อถือในตัวของคุณลงได้ เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะต้องเตือนเลยนะ ผู้ที่เกิดราศีธนูหรือลัคนาธนู ผู้ที่เกิดวันเสาร์ หลังกาลโยคเปลี่ยนแล้วเนี่ย ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ต้องระวังมันโลกาวินาศ คำพูดคำจาจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณเองได้ ดังนั้น โดมิโนเตือนว่ารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักทำตัวให้น่ารักเข้าไว้ ลดอีโก้ไป พูดอะไรโน้มน้าว ให้เขารู้สึกว่าเราน่ารัก เราพูดอะไรน่าเชื่อถือ โน้มน้าวในที่นี้คุณเองเป็นคนพูดเก่ง คุณเองโน้มน้าวเก่ง อย่าไปเชื่อ คำพูดของ คนที่มาคอยยุแย่ โดยเฉพาะคนที่คนรักของคุณ เอ่อ เพื่อนสนิทของคุณ คนใน บริวารของคุณ ลูกน้องบริวาร หรือเพื่อนรักเพื่อนสนิทเพื่อนซี หรือคนที่คุณคิดว่าเขารักคุณเมตตาคุณ บางทีก็อาจที่จะทำให้คุณเลยเถิดคอยตามแล้วเสียหายได้นะคะ ในที่นี้ สำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูทำอย่างที่มาดามบอก จะได้ไปเสริมนะคะ เสริมทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเบาลง มันซอฟลง หนักจะได้เป็นเบา โลกาวินาศ แก้ไขอะไรได้ไหม มันอาจจะแก้ไขไม่ได้ แต่มันจะทำให้หนักเป็นเบานะคะ ทำให้คุณมีสติมากขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ไปใช้เงินใช้ทองอะไรเลย ใช้ความพยายาม ใช้ความมีสติของคุณ สำหรับชาวราศีธนูและลัคนาธนู ใครที่เห็นว่า กลัวลืมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้แล้วอย่าลืมกดใครที่เข้ามาใหม่ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้กับมาดามด้วยนะคะ แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น และเป็นค่าครูให้กับมาดาม เห็นว่าคลิปนี้ดูแล้วโดนใจดูแล้วใช่ อยากจะเช็คดวงแบบแบบละเอียดไปที่ Facebook ของมาดามเลยค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวง Facebook ของมาดามชื่อเป็นภาษาไทยค่ะ ทัก inbox ไปบอกว่ามาจาก YouTube สนใจเช็คดวง ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ มาดามจะส่งรายละเอียดค่าครูให้ทาง inbox ค่ะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ